สวัสดีครับอยู่กันกับ Teamfight Tactics นะฮะสนามวันนี้ฮะเราจะได้มาเป็น Vendor Sentinel นะครับซึ่งจะได้หุ่นตัว Sentinel ที่ได้รับไอเทม support และผมก็ได้มาไม่เลวเลยนะเนี่ย สนับสนุนโดย OverTopup ตัวแทนจำหน่ายบริการเติมเกมออนไลน์ที่คุณสามารถเติมได้ในราคาแบบคุ้มสุดๆ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้เล่นเวอร์ชัน PC หรือว่าเวอร์ชัน mobile ก็สามารถเรียกใช้บริการได้ในทุกๆแพลตฟอร์ม และล่าสุดปรับราคามาใหม่คุ้มค่ามากกว่าเดิมฮะเริ่มต้นกันที่ 30 บาทเท่านั้น หากใครสนใจก็สามารถเรียกใช้บริการได้ที่ www.overtopup.com หรือว่าตามลิงก์ด้านล่าง description นี้ได้เลย โอเคฮะ augment แรกเลยครับ ก็น่าสนใจสุดตอนนี้น่าจะเป็น Dragon Spirit นะฮะที่เอาไว้ใช้เป็นไอเทมแทงฮะแล้วก็มีโอกาสที่จะได้รับชิ้นส่วนไอเทมด้วยนะครับและก็ใส่ตั้งแต่แรกมันจะมีโอกาสค่อนข้างสูงอ่ะจัดไปนะครับ ทีมของเราฮะตอนนี้ก็จะเป็น Mythic ได้อยู่นะครับผมมีคอกมอมาแล้วอ่ะ Mythic ขั้นหนึ่ง Bruiser ขั้นหนึ่งส่วนตัว Sentinel ของเราฮะก็จะมีความสามารถเป็น Big Gem เลยครับ15 วิตีได้แรงขึ้นนะและก็สร้างเกราะสร้างต้านเวทครับให้กับรอบตัวไม่เร็วเลย ต้นเกมเราจะค่อนข้างแข็งกว่าทีมผลิตเขานะฮะแล้วก็ถ้ายิ่งแข็งอยู่ได้นาน15 วิเราทำงาน damage ที่เราสร้างจะแรงขึ้นนะ40 เปอร์และตอนนี้ก็มี Dragon Claw ฮะใส่มาแล้วด้วยครับทำเคนก็จะยืนได้นานมากๆฮะแล้วก็ได้ฮิวทุกๆ 7,000 นะจะได้ชิ้นส่วนไอเทมเลยครับอ่ะรอบแรกนี้เป็นยังไงฮะเจอวอร์เดนครับเปิดมาขั้นหนึ่งครับด้านหลังทีโม่นะแจ็ค2ดาวกาเลน2ดาวครับเหมือนว่าจะไม่ไหวเหมือนกันแต่ก็คือยืนได้และตอนนี้15วิเราทำงานแล้วครับ damage แรงขึ้น40 เปอร์ก็เลยพอจะเก็บศัตรูได้อยู่ครับแล้วก็ยืนไหวอ่ะชนะไปฮะ รอบนี้ไม่มีตัวอะไรน่าสนใจเลยนะครับเดี๋ยวผมเคลียร์ตัวเก็บตังไปที่10ทองนะครับเพื่อเอาดอกเบี้ย รอบนี้ครับเจอกับอัมเบรลนะฮะโอเคคืออัมเบรลไปพอดีตอนแรกว่าจะเล่นเห็นอารูนมาแล้วนะครับแต่วางตำแหน่งยากก็เลยไม่เล่นดีกว่าใช้ Sentinel ไม่คุ้มฮะอันนี้ใช้คุ้มๆมันเลย buff ได้4ตัวฮะไหวไม่ไหวครับติดโล่หน่อยฮะในตอนเริ่มต้นนะและตอนนี้อารูนใส่มาเป็นนี่แล้วครับโชจินได้มานาค่อนข้างเร็วอัมเบรลเหมือนว่าจะ4ด้วยนะและใช้เป็นยอลิกอักเบนนี่ครับไม่รอดฮะ ผมโกะฮักขึ้นมาเป็น2ดาวนะครับใช้ไปก่อนนะฮะเราใช้เป็น Bruiser แนวหน้าแล้วก็มีตัว Mythic มาเต็มเลยนะครับ ผมสามารถเล่น5 Mythic ได้แล้วนะ แต่ตอนนี้คือตัวมันยังไม่2ครับ เอาคูโกะไปใช้ก่อนเลยกันฮะ ได้ลุยเซอร์ด้วย น่าจะโอเคมากกว่าฮะรอบนี้ครับใส่บาทลงไปเพิ่มเติมฮะอีกหนึ่งตัวได้ damage ขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะ แล้วก็เจอกับเฟดครับเพสมาแล้วฮะ item มาเป็นกากอย ใช้เป็น Big Gem เหมือนกันนะฮะสำหรับตัว Sentinel 15 วิทำงานครับทั้ง 2 ทีมฮะตีแรงขึ้นทั้ง 2 ทีมแต่ฝั่งเราเนี่ยมีตัว damage 2ตัวนะฮะยืนด้านหลังยิงกันฟรีๆ2ตัวได้เปรียบมากกว่าหน่อยฮะตอนนี้เหลือโคบุโกะแล้วนะครับโคบุโกะยังยืนไหวอ่ะชนะไปครับ ส่วน item ครับเดี๋ยวไปหยิบเป็นถุงมือนะฮะยังไงวันนี้เนี่ยทีมเราน่าจะเป็น Mythic ไม่งั้นก็ทางเวทนะครับก็ผมเช็คดูละไม่มีคนเล่น Mythic นะก็ Mythic เราไปทางเวทเลยแล้วกันนะครับก็จะไปลงตัวกันที่ลิเลียฮะ เพราะงั้นก็เดี๋ยวใส่ item กันเลยแล้วกันครับก็จะเป็น Jewel Gauntlet นะครับให้กับคอกมออะ จะได้มี damage ขึ้นมาหน่อยนึงครับแล้วก็แปะน้ำตาไปอันหนึ่งฮะรอของเร่ง mana อื่นๆเพิ่มขึ้นมารอบนี้เจอกับอัมเบรลเลยครับอันนี้4เหมือนกันอักเมนก็มาเร่งทาง AP นะครับอาจจะไปเน้นทางอารูน item เหมือนว่าจะได้ละโซจิน Jewel Gauntlet เลยครับแต่ยังไม่ได้ใส่มาเนาะอ่ะตอนนี้15วิเราทำงานเลยครับยิงได้แรงขึ้นแนวหน้ายังยืนไหวอยู่นะฮะแต่ damage เหมือนจะไม่พอครับติดโล่ฮะกว่าจะฆ่าได้แล้วก็เหลือโยเนะครับไปรุมกันฮะโยเนะไม่ตายสักทีฮะแล้วพุ่งมาตีของปอโอ้โหพุ่งอย่างไกลเรียบร้อยเลย Encounter ออกมาเป็นอูเดียฮะได้แต้มสู่ฟรี4ครั้งครับสามารถเก็บไว้ใช้ได้นะ รอบนี้ครับเจอกับเฮเวอรี่ฮะเปิดมา3ตัวแล้วโห Eternal Flame The Eternal Flame 2อันซ้อนกันนี่คือแบบมันจะ stack กันไหมแน่นอนว่าลดคิวคงจะไม่ stack นะครับแต่ความเสียหายเพิ่มเติมที่สร้างอ่ะ 8% นะครับไม่แน่ใจว่า stack กันหรือเปล่านะเรียกได้ว่าดวงดีมากๆหรือเปล่าโอ้โหถ้าไม่ stack นี่คือเจ๊งเลยนะครับ พิโคมาเพิ่มอีกตัวดีครับเดี๋ยวเราเคลียร์ตัวให้ไปครบ30นะแล้วก็ Dragon Claw ของเราดีครับเป็นยังไงบ้างฮะตอนนี้ 4,226 นะครับผลฮิวรวมทั้งหมดก็ใกล้จะได้ชิ้นส่วน item ฟรีชิ้นแรกแล้วอ่ะเดี๋ยวเอาดีโคลงไปครับผมลืมไปว่าดีโคดีกว่า item เพิ่มเติมฮะออกมาเป็นธนูนะครับออกมาเป็นคาถาและสุดท้ายออกมาเป็นเข็มขัดครับไม่มีดาบเลยฮะ mana จะมาช้านะครับนอกจากว่าเราจะเป็น4 Invoke ครับแล้วก็ทำ blue buff ให้ลิเลียมันจะลด mana ที่ใช้งานและ Invoker 4มันช่วยเร่ง mana ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวทำเป็น5 Mythic ครับรอบนี้เก็บตังค์20พอ รอบนี้ครับเจอกับ Duelist นะฮะเปิดมา4ตัวแล้วก็เฟด้านหลังยิงฟรีๆอยู่1ตัวเลยครับ Augment ก็มาเป็น Jewel Lotus ได้ critical มาวอลลีแบร์ก็ Titan Bloodthirst นะครับตอนนี้ตีได้ค่อนข้างเร็วมีการ CC เล็กน้อยครับจากตัว Sentinel นะครับที่ได้ความเร็วแล้วก็กัน CC มา15 วิเราทำงานครับแต่ก็คือฆ่าวอลลีแบร์ไม่ได้อะไม่มีรถฮิวตีไม่ตายสักทีฮิวอย่างเร็วฮิวอย่างแรงอ่ะเรียบร้อยครับแพ้ไป Augment ที่2เนี่ยฮะมี Mythic Emblem เลยโอเคผมมีโอกาสที่จะไป10 Mythic ได้นะแต่ต้องหาอีกชิ้นหนึ่งนะครับที่เป็น Emblem ไป ได้ตัวดิโคฟรีมาด้วยฮะและตอนนี้ก็2ดาวนะครับในร้านค้าก็เพิ่มมาอีก1ตัวอ่ะเดี๋ยวฝากไว้ให้โคโมโกะก่อนแล้วกันฮะได้เลือดมา สุดท้ายผมดูแล้วน่าจะเป็นของแอนดี้ดีที่สุดเลยครับเท่ากับว่าเดี๋ยววันนี้เราจะเป็น4 Invoker นะครับก็จะเป็นอาเซียตัวสุดท้ายของ Invoker ครับแล้วก็ Mythic ถ้าเป็นไปได้ก็อาจจะ10แต่ถ้าไม่ได้ก็ได้แค่7นะฮะที่เหลือเดี๋ยวขาดเหลืออะไรค่อยว่ากันรอบนี้ฮะเจอกับอัมเบรลฮะ augment เป็นยอลิกครับแต่ยอลิกยังไม่ได้ใส่เทพฮะน่าจะกำลังรอรีโลอยู่รอบนี้ก็เลยไหวฮะไม่มีใครตีคอกมอก็พอจะได้ damage 2ดาวถ้าโชว์แกะนะครับแล้วก็ทำเคนเพิ่มมาอีก1ตัวเดี๋ยวเราเคลียร์ตัวเก็บตังครับ รอบนี้ฮะ Story Weaver นะครับก็ได้ augment มาเป็น Story Weaver ด้วยนะมีตัว4บาทครับเป็นไซรัสครับเหมือนจะเอามาแบกใส่เป็น Adaptive Helm มาฮะไหวไหมครับเคลียร์ไหวไหมฮะไซรัสอยู่ตรงกลางสนามครับถ้าพุ่งมาบ่อยๆเจอคอกมอเข้าไปคอกมอแตกนะและก็จะไม่รอดกันนะครับอ่ะฆ่าไม่ได้สักทีฮะไซรัสค่อนข้างถึกเลยยิงไม่ตายนะก็เรียบร้อยครับพอเก็บได้ก็ไปถึงแนวหลังชนะไปฮะ Encounter ฮะออกมาในช่วงของวงล้อนี่ครับก็จะได้มาเป็นดีโคฮะเพิ่ม duplex มาไม่เลวนะครับผมเอามาทำเป็นดีโค3ได้นะตอนนี้ดีโคเราก็ขาดอีก5ตัวนะครับส่วน item ฮะผมต้องการดาบนะถ้าไม่ทำ Invoker 4ก็คือต้องมีโชจินแต่เหมือนว่าจะไม่มีแล้วนะครับดาบไม่มีแล้ว งั้นก็เป็นเสื้อแล้วกันอ่ะเสื้อหายผ้าคลุมหายสุดท้ายได้ธนูมาฮะ เอามาทำไมเยอะแยะวะเนี่ยธนู <laughs> ไม่มีทางเลือกอื่นเลยนะครับอ่ะโอเคฮะ item จาก Dragon Spirit Augment นะครับได้มาเป็นผ้าคลุมก็ไปต่ออะไรไม่ได้ฮะนอกจากว่าจะทำเป็น Ionic ซึ่งมันก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ในตอนนี้มีคาถาเดียวนะครับกับธนู2อัน ไปไม่ถูกเลยหรือว่าจะทำกุนซูแล้วก็ Statikk Shiv ไม่เน้นเร่ง mana เน้นตีเร็วแทนนะฮะเจาะเกราะเวทเองอะไรอย่างงี้ก็ไม่คุ้มเดี๋ยวรอดูก่อนแล้วกันฮะ item มันไม่ค่อยเหมาะกับลิเลียแต่ถ้าเป็นของอาเซียก็อีกเรื่องหนึ่งอะรอบนี้ครับเจอกับเฟดนะฮะมีเป็นแอสมาทำ sniper ฮะตอนนี้15วิเราทำงานแล้วนะครับแต่เหมือนว่า damage เราจะช้ามากคอกมอก็ไม่ส่องฮะแนวหน้าแตกหมดก็เรียบร้อยไป Encounter ออกมาเป็นไซล่าฮะได้รับชิ้นส่วนไอเทมชิ้นเดียวกันด้วยนะ3ชิ้น ถ้าผมหยิบดาบมานี่คือได้โชจินมาได้ใจแอนก็จบนะครับอีกชิ้นหนึ่งผมว่าไปลุ้น Dragon Spirit ดีกว่านะฮะอ่ะใส่กัน2อันจะได้เก็บได้เร็วๆเลยครับสามารถ drop ชิ้นส่วนไอเทมอื่นๆได้รวมทั้งหมด4ชิ้นนะฮะก็ทำเป็น2 Dragon Claw นะครับเมื่อกี้ drop มาแล้ว1เนาะเหลืออีก3ชิ้นที่ยังไม่ drop เลยครับทำเป็น2 Dragon Claw เน้นให้ตัว bruiser ที่จะได้ heal เป็นเปอร์เซ็นต์จะได้ขึ้นเร็วๆนะฮะแล้วก็ตอนนี้เรา7956นะครับ drop มาแล้ว1ชิ้นเหลืออีก3ก็เดี๋ยวทำแค่2แล้วกันอีกอันนึงเก็บไว้ทำ Ionic Spark หรือว่าอย่างอื่นเดี๋ยวดูกันอีกทีนะฮะตอนนี้ไอเทมมันยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่จะใส่3 Dragon Claw ก็กลัวจะเปลืองไอเทมไปนิดนึงซึ่งในรอบนี้ฮะก็เจอกับอัมเบลนะฮะแล้วเขาได้ลิเลียมาเรียบร้อยละเอามาเปิด Invoker ขั้นหนึ่งครับแล้วก็ทำเป็นอลูนน่าจะเป็นตัวแบกโซจินมาโมเรโรมาฮะ skill ก็จะได้ burn หน่อยๆลดคิวไปอะรอดไม่รอดนะครับเหมือนจะไม่ไหวนะเอาตรงๆ damage ไม่เพียงพอคอกมอก็ไม่2ดาวแนวหน้าก็ไม่ไหวแล้วเลยครับเรียบร้อย ลองดูไอเทมเพิ่มเติมกันนะฮะได้บริแบร์มา1ได้ถุงมือมาแล้วก็น้ำตาครับพอจะทำเป็น blue buff ได้อยู่แต่ต้องมีเป็น Invoker 4นะครับอ่ะไปเวล7ดีกว่าแล้วใส่มาเป็นออนนะครับได้เบฮมอสมาขั้นหนึ่ง ส่วนเสื้อที่ได้มาฮะก็ไปทำเป็น Sunfire เรียบร้อยครับมาลดฮิวนะครับไอเทมที่เหลือก็ประมาณนี้เดี๋ยวรอลุ้นว่ามีแพนโดร่าหรือเปล่าฮะรอบนี้ฮะเจอกับซอรี่วีเวอร์นะครับไซล่า2ดาวน่าจะมาแบกยาวๆได้ augment มาที่ได้ AP เรื่อยๆฮะหลังจากที่แบบฆ่าศัตรูได้ด้วยนะซึ่งตอนนี้ก็ไม่ไหวจริงครับ damage ไม่ไหวจริงแพ้ฮะ augment สุดท้ายครับมีเป็น Reinforcement นะครับ Reinforcement <laughs> เหมือนจะ Reinforce R โอเคงั้นมานะฮะ Head Rider Head Rider ได้12ทองมาด้วย มีบาทเพิ่มเติมมาอีก1ตัวเลยครับโอเคเดี๋ยวเราไปที่เวล8ตอนนี้ไปเลยแล้วกันนะครับไม่รอแล้วแล้วก็จะสุ่มหาลิเลียโอ้เจอเป็นอ่อนนะครับต้องดึงตัว4บาทที่เป็นลิเลียเท่านั้นเลยนะฮะไม่งั้นเอฟเฟกต์หายฮะและแอนนี่มาฮะน่าเสียดายจริงๆอ่ะคอกมอฮะขึ้น2ดาวใช้ไปก่อนนะครับคอกมออีก1ตัวเอาไว้เปลี่ยนนะและก็เรียบร้อยครับลิเลีย2ดาวมาสักทีครับอ่ะงั้นเปลี่ยนไอเทมครับถอดไอเทมคอกมอออกมาฮะมีตัวเปลี่ยนอยู่เมื่อกี้ดึงมาเดี๋ยวค่อยเอาขึ้น2ดาวใหม่ครับท้ายเกมก็ไม่ค่อยได้มีผลอะไรมากมายฮะ2ตัว1บาทที่2ดาว ก็จะทำเป็น blue buff ได้เหมือนกันนะฮะแต่ต้องหา Invoker ให้ครบ4แล้วนอกจาก blue buff เรามีอะไรบ้างมี red buff เหรอ ไอเทมผมขาดว่ะใส่ red buff น่าจะไม่คุ้มนะครับเกรงว่า damage จะไม่ถึงฮะเดี๋ยวค่อยใส่แล้วกันครับรอบนี้ฮะเจอกับอลูนเป็นยอริกครับ augment มายังไม่3นะยังอยู่เวล6กำลัง reroll หาอยู่แต่เลือดนี่เยอะมากเลยฮะขนาดแค่2ดาวอ่ะเก็บไปได้ฮะเรียบร้อย มีเว่ยมาแล้วครับมาอย่างรวดเร็วเลยลิเลียก็มาอีกตัวฮะเพราะงั้นก็สามารถสร้างลิเลียขึ้นมาได้นะครับแล้วก็ตอนนี้ Mythic มันเกินมาไป10ไม่ได้นะครับมันได้แค่7เท่านั้นนะเดี๋ยวเราสุ่มเลยครับอย่างน้อยขอทำเค้น2ดาว อ่ะลิเลียอีกแล้วว่ะวิมีแวว3แล้วเนี่ยอีกก็ฮะ2ดาว2ตัวเลยครับขาดอีก2ตัวผมว่าขึ้น3ได้เลย โอเคไม่มีอะไรนะครับออนน่าจะไม่ได้เล่นจะเน้นทาง Invoker 4ครับแต่ไม่รู้ว่าตัวจะมาหรือเปล่าถ้า Invoker 2ก็คือต้องทำโชจินอ่ะจะคุ้มมากกว่านะครับอ่ะรอดูฮะในวงล้อจะพอมีดาบให้หรือเปล่าถ้ามาก็เล่นง่ายฮะถ้าไม่มาก็ต้องไปลุ้น Invoker แทนรอบนี้ก็ Story Weaver เลยครับกาลิโอมาแล้วฮะกาลิโอเบิ่มเบิ่มมานิดหน่อยยังไม่2ดาวเลือดยังเยอะเลยแต่แนวหน้าเราก็คือ7 Mythic แล้วนะครับเลือดเยอะเช่นกัน ไอเทมครับยังคงได้เลือกคู่สุดท้ายฮะและดาบอยู่ที่แอสไม่น่าจะเหลือนะฮะเดาๆเลยไม่น่าจะรอดหายไปแล้วเรียบร้อยอ่ะเหลืออะไร เหลือเป็นเว่ยฮะเว่ยก็หายด้วยเหรอมาเป็นเข็มขัดแล้วกันฮะไอเทมแทงครับวันนี้ไอเทมแบบไม่โดนใจเลย และอาเซียมาเรียบร้อยแล้วเลยครับ Invoker ตัวที่3อ่ะสวยอยู่อาเซียถ้าจะลงจะได้แค่บาทนะครับไปแทนบาทโอ้โหและไอเทมตอนนี้โคตรเต็มเก็บเพิ่มไม่ได้เดี๋ยวขอสุ่มก่อนแล้วกันฮะเผื่อได้ตัวมาแทนโคบุโกะฮะรอเปลี่ยนมานานแล้วและได้เวยมาได้แอนนี่มาแล้วนะครับโอเคถอดไอเทม หายไปเลย อ่ะแปะไปก่อน มาครับ trade ไอเทมให้แอนนี่เลยฮะแอนนี่ Mythic จะได้เลือดที่เยอะมากๆและนี่ก็เจอกับอัมเบรลฮะโล่มาหนาๆทั้งนั้นใช้เป็นแอนนี่เหมือนกันครับและ2ดาวแล้วด้วยนะแอนนี่มีเป็นลิเลียด้วยฮะลิเลียก็รอขึ้น2ดาวและลิเลียเป็นอัมเบรลสามารถฆ่าทันทีได้ครับเมื่อ HP เราแบบน้อยๆนะซึ่งดีหน่อยครับที่เรามีกันเวทนะครับมี Dragon Claw มา2อันก็คือยืนได้พอจะยืนไหวถ้าแนวหลังเราไม่โดนโยนฆ่าซะก่อนนะครับตอนนี้ก็ลิเลียโดนตอดไปเหลือเลือดประมาณ 25% แล้วก็เรียบร้อยครับแตกพ่ายแพ้ไปครับ โชกาดเพิ่มเติมอีกตัวหนึ่งครับแล้วก็ได้ item มาจาก Dragon Spirit ฮะเป็น Warmog ได้เลยนะครับจัดไป รอบนี้ใส่อาเซียไปเรียบร้อยแล้วนะครับจัดทางห่างกันนิดนึงเพื่อที่ว่าเจอมอร์กาน่าจะได้ไม่เจ็บครับแล้วรอบนี้ก็อัมเรอีกทีมหนึ่งฮะใช้เป็นอาลูพยายามจะไป Invoke 4หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ได้แอนนี่มาแล้วนะครับด้านหลังก็มีเป็นลิเลียฮะลิเลียก็คือวันนี้คนเล่นเยอะมากๆเลยจาก Invoker นี่แหละไม่ได้จาก Mythic เลยเหมือนว่าจะไหวอยู่นะครับ Dragon Claw เรา2ตัวยังไม่ตายสักตัวฮะจากแอนนี่จากไทม์เคนซึ่งไทม์เคนไม่สองสักทีน่าเสียดาย อ่ะผมลืมเลยว่าจะใส่ blue buff นะครับ max mana ลิเลียตอนนี้50นะก็ใส่ blue buff ไปปุ๊บจะเหลือ40ครับได้ตีประมาณ2ทีก็น่าจะได้ไล่ skill เพราะว่า Invoker ก็ช่วยเร่ง mana ให้อีก ได้20 mana ฮะทุกๆ3วิครับก็อารมณ์คล้ายๆกับ Adapt PPM นะฮะแต่เป็นเวอร์ชั่นของ Invoker แทนอ่ะ item ครับก็น่าจะลงตัวที่ Giant Slayer นะฮะสำหรับ item ลิเลียสุดท้ายนะก็ใส่ได้เลยครับส่วนกุนซูเรามีแล้วให้อาเซียนะเพราะงั้นเดี๋ยวผมไปทางน้ำตาแล้วกันนะครับเพื่อเอามาเป็นลดต้านเวทครับเป็น Statikk Shiv คู่กับกุนซูไปเลย คราวนี้ก็จะเป็นไก่สายฟ้า <laughs> อ่ะเหลือเป็น Quicksilver ฮะพอจะได้อยู่มั้ง Quicksilver มันได้ความเร็วนะครับก็30 เปอร์ฮะแล้วก็จะเหลือผ้าคลุมสุดท้ายครับรอดู item ของ Dragon Spirit ฮะที่เป็น augment ว่าจะออกมาเป็นอะไรครับคิดว่าน่าจะใกล้จะออกมาแล้วนี่ครับ 20,000 แล้วนะฮะชิ้นที่3ใกล้จะออกแล้วต้อง 21,000อ่ะรอบนี้ครับเจอกับ Duelist ฮะแนวหน้าเรายืนไหวอยู่ยังไม่แตกทั้งหมดครับแต่อาเซียเรียบร้อยไปแล้วฮะอาเซียทางขวามือหายไปแล้วตัวลดต้านเวทอ่ะ15 วิตอนนี้ทำงานครับเก็บบริแบร์ไปได้ฮะเหลือลีสิตไม่น่าติดปัญหาอะไรฮะ Encounter มากันอีกครั้งหนึ่งฮะและลิเลียตอนนี้2ดาว2ตัวฮะจากเหวยสร้างให้มาและโอ้โห item ออกมาเป็น Dragon Claw จริงๆวันนี้เยอะมากๆ Dragon Claw ส่วน Encounter ฮะออกมาเป็นทีโม่เลยครับให้ทายผลว่าจะชนะหรือแพ้นะครับซึ่งผมดูแล้วน่าจะชนะนะ ถ้าชนะก็ได้10ทองนะครับเพราะงั้นเดี๋ยวเราอย่างน้อยขอทำเค้น2ดาวหน่อย <laughs> จะได้ชนะนะครับ โอเค แอนนี่น่าจะไม่ได้อะเดี๋ยวลองสุ่มดูหน่อยก็ได้ครับวันนี้คนหยิบไปเยอะแล้วแอนนี่ว่าน่าจะยากหน่อยแล้วก็นาวติลุสฮะมาแล้วนะครับนาวติลุสไปแทนโชกัดได้ฮะแต่ตอนนี้1ดาวให้ใช้โชกัดไปก่อนนะครับทามเค้นมาเพิ่มเติมฮะบาทมาบาทเราอาจจะไว้แค่1ดาวนะครับเอาไว้สำรองไว้เปิดภาษาเฉยๆเผื่อว่า Mythic 10 ได้ครับมันต้องหา emblem อีกหนึ่งฮะซึ่งไม่รู้ว่าในวงล้อจะมีหรือเปล่าหรือว่าถ้ามีเนี่ยโอกาสที่คนจะหยิบไปก็ค่อนข้างสูงนะครับอ่ะลองดูฮะชนะไม่ชนะฮะรอบนี้ครับเจอกับเฟดฮะมีทั้งกายภาพมีทั้งเวทฮะซินด้ามาแอสมาอ่ะเรียบร้อยครับชนะอยู่ มาฮะเงินมาฮะที่เหลือเราเก็บเงินครับไปเล่นทีเวล9แล้วกันนะฮะตอนนี้ไม่รู้จะสุ่มหาอะไรละแอนนี่ก็สุ่มหายากเหลือเกินอย่างดีก็หานิโคฮะให้อีกได้อีก1ตัวนะครับจะได้3ดาว เจอกับซอลลี่วีเวอร์นะฮะได้มาเป็นไอเรียเรียบร้อยแล้วครับมีมอร์กันน่ามาด้วยผมก็เลยวางห่างกันนิดนึงเผื่อว่า skill มอร์กันน่าจะไม่โดนนะแต่มอร์กันน่าก็ไม่ได้ใส่เทพนะฮะอาจจะไม่ได้รุนแรงมากมายครับอ่ะตอนนี้ฮะกาลิโอครับยืนแทงนานมากเราทำ Giant Slayer มาฮะก็เลยตีได้ค่อนข้างแรงแล้วก็เรียบร้อยครับเก็บตัวแนวหลังมาได้ฮะเหลือกาลิโอสุดท้าย damage ไม่มีโชแกะแทงให้อยู่ชนะไปฮะ ไอเทมแนวหลังครบแล้วนะครับอาเซียลิเลียเหลือน่าจะเป็นไอเทมแทงนะครับให้นิโคที่กำลังจะ3ดาว แต่ก็ไม่เหลืออะไรเลยฮะงั้นมาทางนี้ฮะ Edge of Night ครับผมมีแผนจะลงเซตอยู่ฮะแต่จะลงในตอนเลเวล9เลยครับเอานาวติลุสลงไปนะครับได้มาวอร์เดนคู่กับเซตได้อยู่ บาทเพิ่มเติมมาอีกหนึ่งนะครับอาจจะข้ามทิ้งไปรอลงเลเวล9ครับใส่เซตลงไปฮะตอนนี้เซตเราแบบไม่ได้ลงนานละเก็บไว้นานละ <laughs> ว่าจะลงไป buff แต่ก็คือทีมไม่ค่อยลงตัวนะครับไม่ buff แล้วกันยังไงก็ไม่ได้เน้น รอบนี้ฮะเจอกับ Solid Weaver ฮะมีเป็นโกสลี่ได้โกสลี่มาเป็นนักเว้นด้วยนะฮะพยายามทำเป็นไซล่า3ดาวดีครับแต่เหมือนว่ายังสุ่มไม่เจอขาดอีก2ตัวนะฮะเชนก็เช่นกันครับเชนขาดอีก1ตัวจะ3ดาวและตอนนี้เราเก็บแนวหน้าไปหมดแล้วฮะเหลือแค่แนวหลังเหมือนว่าจะโดนดับฝันแล้วนะครับ Encounter มากันอีกครั้งหนึ่งครับเป็นไทม์เคนครับให้ของนะฮะ เรียบร้อยครับ3ดาวดีโคแล้วนะฮะไม่ต้องสุ่มเลยไปเวล9ไม่ไหวต้องขายไทม์เคนทิ้งไปแล้วก็ดุบขึ้นมาเป็น3ดาวดีโคฮะ ไอเทมที่ไทม์เคนให้มาฮะเป็นเสื้อตัวหนึ่งครับแล้วก็เงินจำนวนหนึ่งอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวไปเวล9เลยฮะน่าเก็บไอเทมก่อนนะเมื่อกี้ <laughs> ลงเซตลงไปครับแล้วก็ใส่นอติลุสลงไปครับทำเป็นวอร์เดนขั้นหนึ่งนะเอาเซตมาช่วยแบบยกตัวเลือดเยอะๆฮะ buff เล็กน้อยครับอ่ะใช้ไปก่อนครับรอลุ้นว่าเราจะได้เป็นนี่หรือเปล่า Mythic 10เลยครับรอบนี้ฮะเจอกับอัมเบรลฮะใช้เป็นยอลิก3ดาวฮะยอลิกอักเวนมามีใจแอนพอดีเลยน่าจะเจาะได้อยู่ฮะรถฮิวก็มีจากซันไฟนี่ครับแต่ตัวซันไฟทามเคนนี่หายไปเรียบร้อยแล้วฮะแต่ก็ตัวติดไฟครับยังมีผลลดฮิวอยู่นะฮะตอนนี้ยอลิกกำลังจะแตกครับและก็เรียบร้อยฮะอย่างเงี้ย15วิเราทำงานโคตรแรง เอาวะลิเลียฮะลิเลียขาดอีกหนึ่งตัวจะ3ดาวแล้วนะครับเมื่อกี้ไม่ได้สุ่มด้วยลืมสุ่มก่อนเสกแล้วก็ไอเทมของ Dragon Spirit นะฮะออกมาเป็นเสื้อฮะตอนนี้ครบแล้วนะครับ4ชิ้นชิ้นส่วนไอเทมนะฮะก็ให้กับนิโคไปฮะเป็น Bumble Vest
Oh, a big bye.
อ่ะผมเจออาเซียครับเดี๋ยวเราเก็บเงินนะครับมาซื้ออาเซีย กันเอา มาขวางทางกำลังจะกดซื้อ เจ๋งว่ะไม่ได้จะเก็บลูกเหลืองเลยมันเข้าตัวมาพอดีฮะโอ้โหมาเกะกะทางพอดีเลยอ่ะ Adaptive Helm ครับอาเซียมาแก้ตัวโอเค มาฮะสุ่มหาลิเลียกันฮะลิเลียอีกหนึ่งตัวลิเลียอีกหนึ่งตัวลิเลียอีกหนึ่งตัวลิเลียหนึ่งตัวไม่มีเลยมีแต่อูเดียโอเคหมดฮะอูเดียเราไม่ได้เล่นเนาะเราไม่มี เวเฮมอสนะครับเพราะว่าไม่เล่นโชกัดเมื่อกี้เก็บไว้กะไปแทนเซตไงแต่ลืมไปว่าโชกัดเราไม่ได้ลงนะฮะเลยเกะกะทางเลยไม่เป็นไรอาเซียยังคงได้กลับมาอยู่ฮะและในรอบนี้ครับเจอกับเฟดนะฮะเปิดมาขั้นหนึ่งด้านหลังมีเป็น sniper ครับและเป็น sniper 3นะไม่4เคทลิน3ดาวส่วนแอสครับขาดอีก2ตัวจะ3ดาวแล้วเช่นกันนะฮะน่ากลัวอยู่แนวหน้าตอนนี้เราแบบมีแต่กันเวทส่วนมากเลยนะฮะกันกายภาพแบบมีแค่นีโก้ตัวเดียวนะครับแล้วก็เรียบร้อยฮะนีโก้แตกไปจบแล้วฮะแอนนี่ยังไม่2ต้องเสริมแนวหน้าหน่อยตอนนี้ทะลุมาแล้วฮะเซตเขาแบบไม่2ดาวแต่ก็คือดูดเลือดได้แรงมากครับคู่กับซินด้าฮะเกือบชนะ แอนนี่มาเพิ่มอีก1ตัวครับและตังหมดเกลี้ยงฮะว่าอาจจะไปทาง Mythic 10ไม่ได้นะเพราะงั้นผมขายเลยแล้วกันนะครับไม่รอละต้องการลิเลีย3ดาวไม่ต้อง Mythic 10ก็ได้ เว้ยฮะ ตังไม่มีด้วยขายอะไรไม่ได้เลยโอ้โหขายได้แค่เซตอะอาจจะต้องล็อกไว้ครับส่วนแอสเนี่ยเข้าบ้านผมเต็มเลยฮะอยู่ในร้านค้าก่อนหน้านี้ก็มีตอนนี้ก็มี เจอกับซอรี่วีเวอร์นะฮะเปิดมาขั้นที่3เรียบร้อยแล้วฮะมอร์กาน่าก็มาเป็นซาติกชีฟครับตีแล้วติดสายฟ้าลดต้านเวทได้นะฮะวางพื้นมาไม่โดนลิเลียนะเหมือนจะโดนแนวหน้ากาทางขวาฮะหายไปเพียบเลยครับตอนนี้เหลือนิโก้ช่วยแทงคนเดียวครับแล้วก็ลิเลียของเราโอ้โหโดนพื้นไปแตกพ่ายครับแต่นิโก้ยังอยู่ฮะแล้วก็เรียบร้อยครับชนะไปฮะ มาดึงเว่ยดึงเว่ยเว่ยขึ้น2ดาวครับจะได้เก่งขึ้นมาอีกนิดนึงฮะโอ้โห ต้องล็อกกันอีกแล้วก็อีก2รอบดีครับถ้าแบบเราสุ่มไม่เจอผมจะได้ลิเลียขึ้น3ทีมสุดท้ายที่เราเจอฮะก็จะเป็นทีมเฟดนะ sniper 4ด้านหน้า Warden 4เหมือนกันนะครับหน้าถึกๆมาผมปรับอาเซียมาอยู่ทางซ้ายเล็กน้อยดีครับจะได้ใกล้ตัว sniper ฮะจะได้ไม่แรงเท่าไหร่แต่อาเซียเรากำลังจะแตกครับโดนเซตเก็บไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยฮะตัวลดต้านเวทเราหายไปตอนนี้15วิเราทำงานนะครับ damage แรงขึ้นอีก40เปอร์ฮะดีโก้ยังคงอยู่ครับยังช่วยแทงได้อยู่โดน stun ไปเล็กน้อยครับสำหรับลิเลียแต่ก็เหมือนว่าจะจบในรอบนี้เลย โอเคฮะวันนี้อยู่กันกับ7 Mythic นี่ครับว่าจะไป 10 แต่ต้องหา emblem เพิ่มอีก 1 ชิ้นนะฮะก็เลยไปไม่ได้ก็ตาม basic เลยนะครับลิเลียแบกมีอาเซียมามีแอนนี่มาเป็น Invoker 4นะครับเอา mana จะได้แบบขึ้นมาเร็วๆ skill cast ได้บ่อยลิเลียก็จะเก่งเลยครับเอา blue buff มาลด mana จาก 50 เหลือ 40 ครับจะได้ cast ได้เร็วมากขึ้นนะครับอ่ะจบไว้เพียงเท่านี้ฮะหากชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านรวมทั้ง OverTopup ครับก็สำหรับใครที่กำลังมองหาเว็บเติมเกมในราคาที่บอกว่าถูกกว่าเติมด้วยตนเองเนี่ยผมขอแนะนำร้านค้านี้เลยครับซึ่งนอกจากจะมี TFT แล้วนะครับก็มีเกมอื่นอีกมากมายสามารถเข้าไปตรวจสอบได้ที่หน้า Website ของ OverTopup กันได้เลยหรือว่าตามลิงก์ด้านล่าง description นี้ก็ได้นะอ่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ